ถ้าเราล้างแป้งนะถ้ามีแป้งติดเนี่ย นี่ค่ะทุกคนลองพิสูจน์กับด้วยตัวก่อน แล้วคุณไหนแพ้ดูก่อนนะครับทุกคน ทำไม คือเดี๋ยวนะ น้ำกลิ้งบนไดบอลที่แท้ทรูนะฮะ ยอมใจยอมใจ สวัสดีครับทุกคนนี่กับช่อง superthankky Channel ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือแตงอยากทำคลิปแต่งหน้าสงกรานต์มานานมากแล้วครับทุกคนโดยที่เกี่ยวแตงเนี่ยจะแล้วก็อยากจะให้ฝนมันตกเพราะว่าแบบเหมือนกับอยากให้มันน้ำมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งได้ยินเสียงอะไรไหม ฝนตก ฝนตกแต่งหน้าก็แบบรีบมาแต่งหน้านะครับผมแบบกันน้ำสงกรานต์แบบ 100% นะฮะซึ่งวันนี้หน้าสดอยู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้ะโดยต้องบอกก่อนว่าน่าจะไม่ใช้แบบครีมบำรุงเลยนะครับผมเพราะครีมบำรุงทำให้หน้าเราเนี่ยมันจะลอยขึ้นมานะครับผมก็เปลี่ยนเป็น BB CC ครีมที่แบบว่ามันมีผสมของพวกกันแดดด้วยนะครับตัวนี้ใช้เป็นตัวนี้ครับผมเต้น ก็สิเฮ้ยตัวนี้นะครับผม BB นะครับผมอาริซูนะครับตัวนี้นะครับผม BB SPF 50 PA บวกตัวนี้จะบอกว่าเป็นเนื้อ BB ที่แบบ1มีบำรุงข้างในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็มีกันแดดด้วยนะครับซึ่งจะลองทดสอบการกันน้ำนะทุกคนยิ่งโดนน้ำยิ่งผ่องชอบมากอ่ะเดี๋ยวลองมาเทใส่มือกันเลยนะครับคือจะบอกว่าจะเป็นคนแรกๆที่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับผมแล้วตังก็มีโอกาสได้ใช้นะคนเดี๋ยวจะหาให้ดูนะ คือมันจะขาวหน่อยนะถ้าใครแบบว่าผิวไม่ได้ขาวมากก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบว่าผสมกับพวกรองพื้นหรือว่าซีซีครีมที่แบบสีเข้มหน่อยก็ได้นะครับ ใช้มือนี่แหละแทบไปเลยนะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะมันตอนแรกๆอ่ะคือ CC ตัวนี้จะปรับตามสภาพผิวของทุกๆคนที่ทุกคนใช้กันนะครับสมมุติว่าทุกคนอ่ะแบบผิวแบบเหลืองใช่ไหมมันก็จะรอแป๊บนึงก่อนผิวมันก็จะเหลืองตามผิวของเรานั้นๆนะครับผมแล้วดูอ่ะดูครึ่งหน้าก่อนนะ ดูดิคือเห็นว่าอันนี้คือยังไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะทุกคนคือแบบรอยหายไปหมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะมีรอยที่เราไปกดสิวมานะเนี่ยดูครึ่งหน้านะครับผมมันจะปรับไปเรื่อยๆตามสภาพผิวของเรานะเนื้อมันจะฉ่ำๆแบบเงาๆอ่ะโอ้ย คือหลังจากที่คุณล้างหน้ามาจะเห็นเลยว่าหน้าใสแล้วคือแดดเมืองไทยร้อนมากถ้าทากันแดดแยกอีกทีนึงแล้วทาตัวนี้อีกทีนึงค่ะอาจจะทำให้แบบอย่างมันลอยขึ้นมาได้นะครับแต่ตัวนี้มันแบบใช้คำว่า I love ป่ะ เนี่ยต้องแข่งกับเวลาเพราะอะไรเดี๋ยวฝนหยุด <laughs> เตรียมทาคอเลยนะครับทุกคน คือตอนนี้มันจะต้องลงคอนซีลเลอร์ใช่ไหมถ้าเด่นตอนเนี้ย279ตามราคาป้ายแปะไว้นะครับผมแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันถูกกว่านั้นนะแบบมันเหลือแค่100 กว่าบาทอะก็จะลงไปเลยจ้ะ แต่แนะนำให้เอาตัวนี้นะครับผมไม่ต้องตบนะให้แบบขยี้ขยี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ลากลงแล้วก็ค่อยๆ tap นะครับอยากให้มันเข้าไปในรูขุมขนของเราทุกอนูก่อน ก็เห็นว่าตอนนี้ใต้ตาดำหายไปแล้วนะครับโดยที่สีนะครับผมเห็นได้ว่าตอนแรกสีคอนซีลเลอร์กับสี BB มันคนละสีกันนะแต่พอตอนนี้มันปรับก็คือปรับแบบเท่าๆกันนะครับเจอแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็คือหน้าเราเนี่ยมันจะมีรอยบางรอยนะครับผมแต่ต้องอยากให้ปล่อยเอาไว้นะจริงๆไม่ต้องไปทาปกปิดให้มันสนิทขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเวลาโดนน้ำเนี่ยหน้าเราจะผ่องขึ้นมาแล้วก็มันทำให้ปกปิดยิ่งกว่าเดิมนะครับผมโดนแป้งตัวอะไรอีกอ่ะมันก็ยิ่งแบบเข้าใจป่ะอย่าไปทำให้มันเยอะมากเดี๋ยวสิวจะขึ้นแป้งผมไม่สำคัญผมมากต่อไปนะครับผมเราจะลงเป็นถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยหลายๆคนอาจจะลงเป็นพวก shading อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งตรงนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผม Maybelline Fit Me ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสีเข้มหน่อยนะครับ Maybelline Fit Me เบอร์228นะครับพี่แตงมันเข้มไหมบอกเข้มมากนะครับผมหลายๆคนอ่ะสามารถใช้เป็นรองพื้นของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยมีก็ได้นะครับผมจะเห็นเลยว่าตัวนี้มันจะเข้มขึ้นมาเลยนะ หน้าเราจะได้ไม่ขาวจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตรงจมูกนิดนึงนะฮะนี่บอกต้องซื้อ Maybelline Fit Me ตัวนี้มาใช้ที่โคตรนานอะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนเราจะไปลงแป้งกันนะครับผมหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยลงแป้งฝุ่นเพราะว่าแบบพี่ลงแป้งฝุ่นนั่นคือแบบมันเป็นคราบแน่ๆแต่แตงอาจะใช้วิธีการใช้ตัวนี้นะครับแบบนี้เนี่ยแล้วก็ลงไปบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับผม ค่ะคือแตงอะจะไม่เกลี่ยนะครับโดยไม่ใช้แปรงอะเกลี่ยนะครับทุกคนแต่ว่าแตงจะใช้เป็นแป้งนะครับผมก็คือแป้งจริงๆได้กับทุกตัวนะทุกคนที่มันกันน้ำนะครับผมแต่ว่าวันนี้ต้องเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยจ้า แค่นั้นตอนนี้นะครับผมแป้ง Pretty Girl นะครับผมตัวนี้เนี่ยตามท้องตลาดเนี่ยจะเห็นกันได้เลยว่ามันขายแค่99 บาทเท่านั้นถูกนะครับผมแล้วก็มันกันน้ำดีมากๆทุกคนแล้วคือแบบตังก็คิดว่าตอนแรกใช้อีกตัวหนึ่งนะแต่คิดว่าตัวนี้มันถูกดีอะทุกคนแล้วคิดว่าทุกคนเข้าถึงได้นะครับเนี่ยใช้แป้งเบอร์2นะเนี่ยทับไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูทับไปเลยนะครับ รอยนี่คือหายไปเบิดสีหน้าของจริงตั้งหน้าอาจจะมีความเข้มกว่าในจอนิดนึงนะแต่ว่าปกปิดดีมากนะคน ต้องขอ confirm ว่าอันเนี้ยปกปิด เยี่ยมจริงๆนะครับดูดิคือแบบรอยนี่คือไม่มีเลยนะทุกคนแบบ จากที่ลงไปแล้วนะครับ1รอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมทุกคนจะลงเป็นแก้มนะครับผมซึ่งในแก้มเราลืมทานะทุกคน <laughs> เสียใจถึงที่สุดแล้วอ่ะเราจะลงแก้มเป็นของนี้ 3CE นะครับผมตัวนี้นะฮะสีออกส้มๆนิดนึงนะครับทุกคนลงไปที่มือก่อน นี่ คือจริงๆทุกคนตะกี้ต้องลืมทานะจริงต้องทาก่อนที่จะทาแป้งนะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรแป้งตัวนี้นะครับผมรวมกับรองพื้นเนี่ยนะครับผมมันสามารถลงหลังได้นะครับว่ามันไม่เป็นคราบอะทุกคนเข้าใจปะหน้าจะดูแบบเฮ้ยร้อนหรือเปล่าอ่ะทุกคนมันร้อนเกินไปหรือเปล่ามันมีสี นึกออกปะมันเป็นสีบ่มๆอ่ะทุกคนมันทำให้หน้าของเราแบบดูแบบไม่ได้รอยหรือว่าอะไรอะนึกออกปะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้สีแบบปี๊ดปั๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มันดูแบบว่าพอทุกคนทาไปมันจะมีความแบบรวมกับเจ้าตัว BB ที่มันแบบว่ามีความฉ่ำโกลตลอดเวลาถึงจะลงแป้งไปแล้วนะครับผมมันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูไม่แบบจืดอะทุกคนแล้วก็แบบว่าหลายคนอาจจะปาดไปที่หน้าเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันโดนน้ำมันจะทำให้แบบหน้าเรามันมีความไม่อยู่แล้วนะขอลงแป้งนิดนึงนะทับไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันโดนน้ำมันจะได้แบบนี้นะ ผมที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ คิ้ว ใช้เป็นอายไลเนอร์นะครับผมก็แบบรู้สึกว่ามันเข้มไปผู้ชายนะก็คือจะใช้เป็นตัวนี้แหละเป็นตัวธรรมดาที่ซื้อแบบตลาดนัดทั่วไปนะครับผมราคา20 บาทตัวนี้นี่ตัวนี้ แต่ใครก็ตามที่แบบว่าครีมหน่อยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ก็จะทาไปเลยจ้ะอันนี้มันออกสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะแต่ก็จะทาบริเวณแบบว่าหางคิ้วนิดนึงเนี่ยเห็นปะ กดลงมาปึ๊บ แล้วก็ลากนี้ ก็เห็นว่าคิ้วมันออกน้ำตาลมากๆนะครับผมเกลี่ยก่อน ก็จะเห็นว่าคิ้วออกเนี้ยมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับผมต้องใช้เป็นบลีที่หมดแล้วนะอันนี้คือแห้งแล้วนะครับทุกคนต้องก็จะมาเกลี่ยบริเวณหัวคิ้วตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าปาดไปตั้งแต่หัวคิ้วอะทุกคนถึงท้ายคิ้วเลย เห็นว่ามันจะมีสีน้ำตาลนิดนึงนะครับผมจากนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นบลีนตัวนี้นะครับผมทาไปอีกทีนึงซึ่งต้องจะทาบริเวณที่มันเป็นขอบๆนิดนึงทำให้ไอ้คิ้วที่มันเป็นสีน้ำตาลหายไปเยอะมากๆหัวคิ้วนิดนึง ก็คือแบบว่าคิ้วเรามาแล้วนะครับผมตรงเนี้ยที่แบบคิ้วโกรนเห็นไหมทุกคนตรงนี้ที่แบบว่ามามีคิ้วมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันมีคิ้วแล้วทุกคน ต่อไปนะครับผมตอนนี้เราขาดจมูกใช่ไหมแต่จะเอาตรงที่มันเป็นตรงนี้แหละนะครับผมกดลงมาหน่อย เพราะมันดูเป็นเงาจริงๆเข้าใจว่าทุกคนเป็นสีเงาจริงๆ ใช่รู้เนี่ยผู้ชายบางคนที่ไม่ต้องการที่เป็นคิ้วสีน้ำตาลขนาดนี้นะครับผมสามารถใช้มาสคาร่าเนี่ยปัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเขียนนะครับแต่ว่าแต่งต้องขอแบบปึ้งแบบสีลิปเนี่ยนะครับผมตั้งจะใช้เป็นตั้งจะมีตัวนี้หนึ่งตัวที่รู้สึกว่ามันติดดีมากสีมันชมพูชมพูนะครับผมตั้งก็จะบีบลงมานิดนึงเป็นมิสทีนดีแกรมนะครับ HD ตัวนี้นะฮะกับตัวนี้นะครับผมเป็นสีเป็น Baby Bright นะครับผม ผสมกันนิดนึงสีมาเนี่ย เก็บไปข้างในปากนะครับ เราไปทดสอบกันนะครับว่าเนี่ยกันน้ำไหม ทุกคนเห็นไปข้างนอกแล้วคือแบบฝนหยุดแล้วอะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเราจะใช้น้ำก๊อกนี่แหละนะครับในการพิสูจน์มัน หน้าอยู่ครบนะฮะ รอบต่อไปทุกคน หน้าสังเกตนะครับว่าหน้าจะผ่องขึ้นเลยนะครับผม ดูดิ เนี่ย ไม่รู้นะทุกคนแล้วคือแก้มแบบเริ่มออกมาเบาๆแบบ ลองอีกลองอีก ถ้าเราล้างแป้งนะถ้ามีแป้งติดเนี่ย นี่นะครับทุกคนเราก็คือจะรู้สึกแบบ ผมรู้สึกหลายรอบเหมือนกันนะครับทุกคน จะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ปรับแสงหรืออะไรนะครับผมแต่คือ หนึ่งคิ้วยังอยู่นะฮะ แก้มยังอยู่รองพื้นยังอยู่แล้วคือเดี๋ยวนะ น้ำกลิ้งบนใบบอนที่แท้ทรูนะฮะว่าปากก็ยังแบบ นำชมพูเรื่อยๆนะฮะแล้วก็แก้มก็ยังแบบสดใส เอาอีกไหมเอาอีกอ่ะ ยอมใจยอมใจ กลับห้องให้ดูก่อนนะครับผมให้ดูใกล้ๆกันว่า จากที่โดนน้ำไปเยอะกว่าแสนรอบนะครับก็คือ <coughs> ปาก จากอะไรยังอยู่นะครับแล้วก็หน้าเรายังแบบว่าเป๊ะนะครับส่วนคิ้วเนี่ย เราสามารถจับได้ด้วยนะเนี่ยจริงๆแต่ไม่อยากให้จับคิ้วเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยคือตะกี้ก็แอบจับไปก็คือสีน้ำตาลนะมันยังมีอยู่ข้างในเห็นปะคิ้วเราก็ยังอยู่นะครับผมที่สำคัญหน้านะครับผมรวมถึงคอเนี่ยครับที่ตอนแรกดูลอยๆนะครับผมโดนน้ำก็จะยิ่งแบบ baby bye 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 baby เกินเหตุใต้ตาไม่ตกร่องนะครับทุกปีปกติจะมีปัญหาเรื่องใต้ตาทุกคนรอยสิวที่เราไม่ได้ปกปิดอ่ะมันก็จะมีอยู่บ้างแต่คือจะบอกว่าผิวว่าดูเป็นคนผิวดีมากๆนะครับดูคนแบบว่าเฮ้ยผิวดีจริงทุกคนแต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยเนาะแต่มันดีอ่ะทุกคนมันมีแบบทั้งกันแดดมีทั้งบำรุงในตัวเองนะครับผมที่สำคัญเนี่ยผลิตที่ประเทศเกาหลีนะครับผมจังรู้สึกว่า ไม่รู้จักแต่ได้ให้ทุกคนรู้จักกันซะหน่อยเพราะว่ามันดีจริงๆทุกคนแล้วคือเนี่ยผิวต้องดูผ่องมากเห็นป่ะทุกคนแต่ว่ามันโอเคมากๆอ่ะทุกคนผิวต้องจะดูแบบเงาๆฉ่ำๆมากอะทุกคนเฮ้ยชอบมากก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับผมพวกรายละเอียดต่างๆได้เขียนไปให้หมดเลยว่าข้างล่างเนี่ยเครื่องสำอางต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าก็พอใจทุกคนขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับการเล่นสงกรานต์นะครับผมเดี๋ยวจะขอตัวไปเลือกตั้งก่อนครั้งหน้านะครับผมจะมาคลิปกับครีมซองที่อยู่ในเซเว่นนะครับผมมารีวิวกันก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมระวังสิวขึ้นก็ด้วยนะเล่นสงกรานต์อย่างมี limit นะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวไหนนะก็คืออย่าไปคนเดียวผู้หญิงเนี่ยไปคนเดียวคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันก็ไม่เป็นไรหรอกเลยฉันมีหน้าตาเป็นอาวุธไม่ใช่นะครับทุกคนก็คือระวังตัวเองด้วยเนาะเราเป็นห่วงนะจ๊ะ ก็ไปกันเลยนะครับทุกคนเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบายครับแม่ด่าแน่เลยทำชุดเปียกอะ